หนูไม่ได้เป็นมือที่สามเพราะว่า ก่อนหน้าเนี้ยต้องอย่างที่บอกเลยคือหนูรู้จักกับพี่อ๊อฟมาก่อนนะคะเขาก็อาจจะแบบอาจจะหลาย ๆ คนอาจจะไปโยงได้ว่า หรือว่าเราแบบรอเสียบหนูก็เห็นคอมเมนต์อยู่เหมือนกันแบบว่า เอ่อคบซ้อนหรือเปล่าหรือแบบรอเสียบ ซึ่งแบบหนูจะบอกว่ามันมันไม่ใช่เลยค่ะ ไม่รู้สึกอะไรค่ะ
อืม
เพราะว่ายังไม่ได้เข้าไปอ่านเลย แล้วก็อะไรที่มันผ่านมาแล้วอะค่ะ มันควรจบได้แล้วถูกไหมคะ เราก็โฟกัสที่ปัจจุบันดีกว่าค่ะ
จากเหตุการณ์ก่อนหน้านี้ค่ะที่ทำเอาชื่อของเธอกลับมาเป็นที่ถูกพูดถึงอีกครั้งนะคะสำหรับสาวมินดามีทรัพย์สินและสาวธัญญ่าอาร์สยามค่ะสืบเนื่องจากปมก่อนหน้านี้นะคะที่ทำให้สังคมจับตามองเลยก็เมื่อตอนที่สาวธัญญ่าได้เลิกรากับอดีตแฟนหนุ่มอย่างคุณอ๊อฟศุภณัฐเหตุผลเพราะว่ามือที่สามก่อนที่จะมีชื่อของสาวมินดาถูกโยงเข้าไปเอี่ยวด้วยค่ะซึ่งหลังจากนั้นไม่นานนะคะเธอก็ได้มีการออกมาปฏิเสธว่าไม่ใช่เธออย่างแน่นอนทั้งยังมีช่วงหนึ่งของการสัมภาษณ์ที่เธอได้กล่าวว่าถึงแม้ว่าตอนนี้เนี่ยเธอกับหนุ่มอ๊อฟจะคบกันแล้วปัญหามันติดอยู่ที่ใครในเมื่อทั้งคู่ก็โสดค่ะ
หนูไม่ได้เป็นมือที่สามเพราะว่า ก่อนหน้าเนี้ยต้องอย่างที่บอกเลยคือหนูรู้จักกับพี่อ๊อฟมาก่อนนะคะเขาก็อาจจะแบบอาจจะหลาย ๆ คนอาจจะไปโยงได้ว่า หรือว่าเราแบบรอเสียบหนูก็เห็นคอมเมนต์อยู่เหมือนกันแบบว่า เอ่อคบซ้อนหรือเปล่าหรือแบบรอเสียบ ซึ่งแบบหนูจะบอกว่ามันมันไม่ใช่เลยค่ะแล้ว ถ้าสมมุติว่าหนูกับพี่อ๊อฟจะคบกันจริง ๆอะค่ะ ปัญหามันติดอยู่ที่ใครเหรอคะพี่ เพราะว่าเขาก็เลิกกันแล้วถูกไหมคะแล้วหนูก็โสดพี่เขาก็โสด คือเขาอะเลิกกันขาดแล้วนะคะ
ดราม่าเงียบไปไม่นานกันท่านผู้ชมล่าสุดก็เป็นประเด็นให้ได้จับตามองกันอีกแล้วนะคะเมื่อสาวมินดาลงคลิปหวานสวีทช่วงหลังวาเลนไทน์หนึ่งวันนะคะกับหนุ่มออฟนะคะที่ได้หอบดอกไม้ช่อโตและของขวัญมาเซอร์ไพรส์งานนี้ทำเอาชาวเน็ตแห่คอมเมนต์กันสนั่นค่ะว่าก่อนหน้านี้ไหนบอกว่าไม่ใช่แบบนี้เรียกกลืนน้ำลายตัวเองหรือไม่นะคะซึ่งต่อมาสาวมินดาก็ได้มีการออกมาให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับเรื่องนี้แล้วนะคะว่าวันนั้นเนี่ยแค่ไปทานข้าวกันและเธอเองก็ไม่รู้ว่าจะมีเซอร์ไพรส์ส่วนเรื่องที่ถูกโยงว่าเป็นมือที่สามนั้นเธอบอกว่าไม่รู้สึกอะไรอะไรที่ผ่านมาแล้วก็ควรจบได้แล้วและโฟกัสกับปัจจุบันดีกว่ายืนยันไม่ได้เป็นมือที่สามแน่นอนเพราะไม่เคยคุยตอนที่เขาคบกันค่ะ
วันนั้นอะแค่ชวนกันไปทานข้าว
อืม
แล้วก็ไม่รู้ด้วยว่าเอ้าจะมีเซอร์ไพรส์อะไรแบบนี้ใช่
พี่มินครับจากที่เป็นข่าวมาแล้วคนอ่ะคอมเมนต์โยงถึงคู่คนรักเก่าของแต่ละคนอะไรเงี้ยรู้สึกยังไงบ้าง
ไม่รู้สึกอะไรค่ะ
อืม
เพราะว่ายังไม่ได้เข้าไปอ่านเลย แล้วก็
เออ
อะไรที่มันผ่านมาแล้วอะค่ะ มันควรจบได้แล้วถูกไหมคะ
อืม
เราก็โฟกัสที่ปัจจุบันดีกว่าค่ะ
คือเรียกว่าเราก็ move on พร้อม move on ไปกับเขา
อ๋อ
แต่ไม่ได้เป็นมือที่สามเนาะหลายคนแบบเออว่าหนูอะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะ ใช่ค่ะไม่ได้เป็นมือที่สามแน่นอนค่ะ มือที่สามก็ต้องคุยกันตอนที่เขาคบกันถูกไหมคะ ถ้าเรามาเรียงไทม์ไลน์จริงๆเนี่ยมินไม่เคยไปคุยตอนที่เขาคบกันเลยรู้สึกสนุกดี
ไม่นอยเหรอลูกแบบโดนว่าอะไรเงี้ย
เออ
มัน คือเราไม่ได้เป็นอย่างที่เขาบอกไงคะมันก็แค่ตัวหนังสือถูกไหมคะ
เขารู้ไหมคะว่าวันนี้จะมี
สื่อมารุมแล้ว
พี่ๆมาสัมภาษณ์
รู้ค่ะรู้บอกเขาแล้วค่ะ
อ่า
แล้วเขาว่าไงบ้างคะ
เขาบอกว่าพูดดีๆนะพี่เสี่ยว เขาพูดดีๆนะแค่นั้น
เออ
เออเพราะพี่เขาก็บอกว่าเขาจะโสดอีกนานเนาะครั้งก่อน
ซึ่งทางด้านของสาวธัญญาเองกับท่านผู้ชมก็ได้มีการออกมาตอบคำถามเรื่องนี้กับสื่อเหมือนกันนะคะ หลังได้ออกมาโพสต์ว่าอยู่ภายในใจเป็นหมื่นล้านคำฮ่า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 โอ้ยอยากหัว ซึ่งโพสต์นี้นะคะถูกโพสต์ภายหลังช่วงเวลาที่ไล่เลี่ยกันกับที่หนุ่มออฟและสาวมินดาลงรูปสวีทกันค่ะ ซึ่งเธอค่ะก็ได้บอกว่าไม่มีอะไรค่ะ แค่มีเรื่องอะไรเข้ามาในหัวแล้วก็อยากหัวเราะเฉยๆ จริงๆเป็นเรื่องที่ไม่เกี่ยวอะไรกับเธอแล้วใช้ชีวิตต่างคนต่างแยกแล้ว แล้วก็ไม่ได้อยากจะพูดถึงหรือว่าก้าวก่ายอะไรเกี่ยวกับเขาค่ะ
ก็อยู่ภายในใจเป็นหมื่นล้านคำ
ใช่
เออ
ก็ไม่ไม่ไม่มีอะไรค่ะ
โอ๊ย
หรือว่าหนูฟังเพลงแล้วรู้สึกว่าเพลงมันโดน
<chuckles>
ใช่ใช่หนูหนูก็แค่แบบมีเรื่องอะไรเข้ามาในหัวแล้วหนูก็เลยอยากหัวเราะ
อ๋อ
อ๋อ
เฉย
อ๋อ
อ๋อ ไม่ได้เกี่ยวกับอดีตคนรัก เพราะว่าเขาลงรูปพอดีเป๊ะ
อ๋
อะไรอย่างงี้
ๆจริงๆ
อ
มันเวลาคาบเกี่ยวกันเลย
มัน มัน มันมันมันเป็นเรื่องที่แบบว่ามันก็ไม่เกี่ยวอะไรกับหนูแล้วอะเนาะคือมันเราใช้ชีวิตกันต่างคนต่างอยาก
อืม
อืม
ต่างแยกแล้วเราก็ไม่ได้อยากไปแบบพูดถึงหรือก้าวก่ายอะไรเกี่ยวกับเขาเลย
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
เออก็
คืออย่างนี้ก็คือแบบ ก็อาจจะอาจจะพี่อ้างชาวเน็ตแหละเขาก็บอกว่าเอาบทสัมภาษณ์เก่าๆมาแล้วมาแบบเปรียบเทียบกันตอนนั้นหนูเคยบอกไปแล้วว่า อะไรอย่างนี้แล้วก็อ้าวมันจะแบบอ้าวเฮ้ยแฟนแฟนใหม่เธอนะคุ้นๆอะไรอย่างนี้
ว่าเขา เออ
ลูก
น่าคุ้นจัง <chuckles>
เอออะไรอย่างนี้น่ะเออหนูว่ายังไงเอ่ยบ้างตรงนี้
ค่ะ ก็ตามตามนั้นเลยค่ะที่
อืม
เขาก็เคยพูดอะเนาะว่า
อ๋ออ๋อ
ถ้าเขาจะคบกันแล้วมันผิดที่ใครก็ไม่มีไม่มีใครผิดที่ใครเลยตอน
ค่ะ
เออ
นี้ก็
เออ
ก็โอเคแสดงความยินดีด้วยค่ะให้ทุกคนแสดงความยินดีด้วยหนูก็แสดงความยินดีด้วย
ค่ะอืม ค่ะ
อันนี้ยินดีผ่านสื่อใช่ไหมครับ?
ใช่ใช่ค่ะ
เป็นเป็นเรื่องของเขาไปเนาะ
<chuckles>
ใช่ใช่ค่ะมันเป็นเรื่องของเขาเพราะว่าเราก็มีชีวิตที่มันโอเคขึ้นดี
อืม อ๋
เออ
ขึ้น
อ
แล้วก็มีคนที่ดีๆเข้ามาในชีวิต
แล้วตัวหนู ตัวหนูซีเรียสไหม
อืม
เพราะหลาย ๆ คนโยงว่าคิดว่าหนูอะหัวเราะกับสิ่งที่เขาบอกว่า อา ไม่ก่อนหน้านี้ไม่ได้เป็นแฟนกัน
เออแบบแบบโยงโยงมาอะไรอย่างงี้เออ
อ้าวแล้วอยู่ดี ๆมา
นะ
มาเป็นแฟนกันได้ไง อะไรอย่างงี้
จริงๆหนูจะหัวเราะก็ไม่เป็นไรนะ
<chuckles> เพราะหนูอารมณ์ดี
ยิ้มไปลูกยิ้มยิ้มยิ้มไปลูกยิ้มไปเออ
<chuckles> อืม
ค่ะเออ
เออ เอาทุกคนก็ยังหัวเราะหนูก็หัวเราะในอีกเรื่องหนึ่งก็ได้ไงเออ
เออค่ะหนูอาจจะหัวเราะถูกลอตเตอรี่ใช่ไหม
ใช่ใช่เพราะว่าหนูถูกหวยบ่อยมากเลยช่วงนี้
ก็เรียกได้ว่าต่างคนต่างแยกย้ายกันไปมีชีวิตใหม่ที่ดีแล้วนะคะ ด้านหนุ่มออฟเองนะคะ ก็ได้เริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่ ส่วนสาวธัญญาเองก็มีรักใหม่ที่โอบอุ้มหัวใจเธอได้เป็นอย่างดีค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะ ทาง TOP DARA ก็ขอแสดงความยินดีกับทุกคู่ด้วยนะคะ
ไม่พลาดข่าวสำคัญระดับท็อปได้ง่ายๆ ทุกที่ทุกเวลากับแอปพลิเคชัน Top News รับการแจ้งเตือนข่าวสารใหม่ แชทคุยหน้าไลฟ์ได้ ดาวน์โหลดได้แล้ววันนี้ทั้ง App Store และ Play Store
ถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงแซ่บๆ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ทางช่อง YouTube Top Dara ด้วยนะคะ